ไปทายคีเพียติคิดักลางเราอยากทุกคนดูแลน้องไปเล่นยืดกันห่อยจเป็นสิะทุกคนออกหน้าเนาะไปหาตุงป่าตงีนยก็เชื่อเป็นตงป่าต้งมนายนคนตเปลี่กับสแกงไป้ได้วนสูดข้ากับเตรียมี่ลอยเสือกันพ้นเยบรล่อยเตี่ยีเตี่ยมเสือกันพ้นขักแน่ได้่วนวะน้าได้เส็นี่ยคนโตหักกันงก้าวเกี่ยมเะเตรียมเสือกันพ้นขักแน่กวนวะ พน้นโต๊ะขามนะยานมันหนาวเราพี่น้องมันเปียงมันหนาวข้างชันได้สุพรรนวะเสือกันพ้นไปเสือกันพ้นมันสุพรรนวะมีลองเตีย่ยมีเฉปอกเตียมแล้วใส่ลองอมีทั้งเื้อทั้งแยงเื้อทั้งสะดุ้งได้พี่น้องคาตารงเปลแบ่กับมาตึกสะดวกสุพรรณวะ ตึกในห้องวันไหนมาตึกในน้องพญายันบุญกลัวมาเนี่ยชีรักตึกในน้องพญายันบุญกลัวมไม่เชิญมาขอเอาไว้นะสีแดงใจที่ก็เปเพี่อสีแดงไป มีครบทั้งแงทั้งสะดุตรงปล่าบริกระตึกสะดุสทุกคนค่ะ มหาหอดหน้าน้องแกนแหละแต่ว่าสิขขามไปฟังผุนนพี่น้องหน้าปักหองคนได้น้าสเละกับผนใหญ่เนกวามเอาหวัวควยายออกมาปล่อยแต่เสาได้ขึ้นลมแต่ว่า โอเดอันนี้ได้ทุกคนสิขามไปตรงป่าฟังปุ่นนะทุกคนตรงนั้นอยู่ในน้องแกนมียายเวิร์นกำลังเอาค้าสะดุขงแววค้าสะดุขงที่หน้าน้องแกนเนาะมียายปอกแบกแยงเตีย่ยมกักใน <c oughs> มียายปอกกว่าสิได้เต็มของเต็ม,ตมกระตาจ้ะทงฟูยังกับพือไปน้ามีเนาะครบสุไดสได้ทุกคนมีตั้งของเรื่องทงฟู mình nhìn vườn cho mà Sẽ lẽ các bộ nhà mình của ông ngọt của ông mập coi, dù dù tạo ở đây được rồi Tạo Xin Bị tay khu đây Ông hồn đại ตายคัวได้พี่น้องเลย,เ,ลย,เ,ลยเข่ากับบดีเกียว้นโต๊กมวยยุทธจืกเถื่อพี่น้องก็สิถามฝ้นยุธยทธเสร็จจังสิไดเกเกวมันต่อไปกับสิได้พาทุกคนออกเต้นหน้าได้คำค้นยุทธเกีนะวเข่า น้องหนามาดูหะนาะหนามาเต็มพังเลยดูพีาา่น้องหนามาลายด้ถ้าสิไปไดอีบอกคน่อยสิบบานค่ะบอกเ้อเฮมีมือจับสอง ดูพี่น้องก็จะยู่ตงยู่ตงผู้หญงผู้ชาหนามมาลายมาหอได้ทุกคนเขาเท่านี้เท่าหลักแกค่ะเนาะชวนกันั่งวาเรียงขาน้ามเขาห้องหน่อยบ่แม่เลิกเติมด้กน้องเ้นน่นั้นเป็นโศงหน่อยูหน้าเขามาห้องหน่อย ฮาสิมาได้อีมบตอนมานะฮาสิมาได้อีบอกทุกคนขามคนหน่อยคนใหญ่มาเดี๋ยว้ราหน้ามาทุกคนเลยทุกคนเนอะนอกอนมริกะหน้าแสลงกันแน่ทุกคนแกแล้วมึงดูจนมันหลงแกให้เดียวเขาแกให้เดียวทุกคนอันนี้กะ หน้าม nah, ันตรงนี้เป็นหน้าละซ้าวเนาะทุกคนแต่ว่าซาเหลเป็นคนเห็ดน้องแกใส่ไปทางใดไปทางใดใส่ห้าสิบไปตรงห้องใดหนามบานพังขึ้นมาฮอดีด้ถือทั้งสะดุ้งถือทั้งแงงทุกคนเด้อ ตรงปาบ่อได้กระตึกสะดุดุกทุกนว่ะงงหน่อเสียไว้ซะเอาไปไว้ที่ยงกันกระเดาไปตรงปาก่อนนะทุกคนคำบ่อได้ตรงปากบ่อได้จังมัดตึกสะดุ้งต่อมียงเบิร์นว่าไปมีเนาะแถวนี้กะเป็นหน่าละซาวเนาะหน่าละซาวแต่ว่าสและเป็นคนเห็ดคนดำเนาะกับเมียปอกกับคอยอย่างตัว ฟางที่นาะจะเป็นหน้ากระจกนาะแดงจะซองหาทุกคนหน้าเสเล่เหลืองจะซองหานะมันเป็นคนหลักขาวนาะกาบอฟฟอกาบอฟฟอแล้วก็เอาแนวอื่นมาใส่แทนนะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นหน้าเสเล่พี่กันที่ว่ามันเหลืองๆเ,เครื่องเหลืองๆนบแปดงของเสเล่เดเนาะเนาะ น้าทีว่าสดีมาดำซอยเด้ทุกคนก็จะนแหลคิดสดียมคิดเดียวที่ว่ามะดำซอยสเลเขาจนเลี้ยงหมดแล้ะทุกคนะคนยังมายุดต๊อยู่ส่วนที่ฟังเคียวๆนี่น่อยนนี่ฟังกระเจานะทุกคนทำทุกคนคนโต๊กับแกงุกคนว่าหน,น,น้าบอกแกงกันร่ย ลุยซ้ายลุยนะทุกคนเลยไปดูคอนจอองบอกเดือดขาวจนเหลืองแหละทุกคนเลยพ้นยามวัซาตกเลยจนมันสิงงอยแงั้นเดี๋ยวนะี้ให้มันน้อยหนักกว่อน,นี้เดี๋ยวกัหลบเกี้ยวหยากันเลย ยังบ่ฮ้องเด้อทุกคนเด้อไปใกลอยู่ด้ทุคนหองห้องน้อยก่อนซุเพิ่นว่าสิได้อีกบ่เขาบ่ได้แต่กะใหมาสิเพิ่นว่าตงห้องน้อยน่ะนําลายนําที่ว่ามันบานมาห้องน้อยสิมีบ่ล่ะ ชวนว่าข้ามันบาได้หรือเปเป็นหลักฝาน้องพญายบุกมกลัวเนาะเอาลองเบิงว้ายลมสิบไปเมื่ลไรลมแต่ว่าล้องลมทุกคนเลยคนตกลินบดหมือบดขืนเลยววานเนี่ย็ตกลินบดหมือบดขืน แส่ยงองดูช่บนาบอมีพี่นออนอะบได้ยหยายบอลช่บนวะไปหยายบอลถ้าจะขามไปฝาขวาเมะอันนักบ่มากา่นมีเออมีขวายอยู่นอกในี่ห่วยนะน่นหวยมีขวายอยู่แล้วะไปหยายบอลเลยทุกคนบอลับนบอนอ่บนมี บนแนวพ้นตกะค่ะเขาโลกจะน่อะออกงอาบนห้องกระจงทุกคนเกี่ยวขึ้นมาบริตตาแข็งนะพแแบบนี้บัดสิได้กินแล้วน้ามา่ถ่วมทุกคนตอนดำามันดำางายน้ากับบนมีอึดๆหยาแบบดำเป็นหมาแล้วหอง่เกี่ยวแบบพ้นต๊เป็นยี้ยต๊ตอนดำผลวะต่ว่างตอนเกี่ยว ก้าทขกค,น,ค,คนแล้วชวนวายาหน,นับหมากในหัวจะหน้าซิมือ่อร์ได้เพระวหนําในห้องน่อยบานพามาแล้วทุกคนคัวในห้องนอยบดีก็เลยกลับคืน,ย,นยันเมอบ์ด้เป็นหมากซุกเลยก็ลงสนามเบ,บิร์ตสดิกินอยู่กลับคืนนล้วสึเพแล้วนวายานาหนูมีไงแก้ววันสิเป็นหน้าได้นะมหญ่แก้ววันสิเป็นหน้าได้ทุกคนเลย ดูมันยังแกะว่วจิเป็นหน้าช่งมันยังปอกซาเบย์น้อยเจ๋เบิร์นอะป่าหนาทุกคนเกลือกโคกมูได้หน่ะมันยังแกลวจะเป็นหน้าเป็นหน้าตอมอกเลยโไปย่างด้ลยมุงลายสีหายดูฉนดูนนจอเบนไปหน้ามึก็มามันยังเกะวไปเบิ่นเขาที่หน้าฮูหอบฮุหอทุกคนเอามาขนโตแกลดกับเด็กเกลีวสิเด็กกินยี่บอมันออกหงอมเสียน่ะ อันนี้เป็นขาวหน้ากระเจ้านะทุกคนโบเมนพองน่าสเลยดูเกี่ยวแล้วก็บริเก็บบริขู่ทุกคนนะเกลี่ยอ้อยเนมึดูสิได้กิ่นยู่บ่ปีนี้ยามดำบัดอึดหนาทุกคนยังหลองอยู่ทุกคนชุวยคนมาลองมาอีกกคนอย่ากมั้ยนี่ช่วยนะข้าวบ่มีกลับไปหาสะดุ้งต่อ ่ามีสะดุงกัคือสิงหาม้นี่ยงกินอยู่เหื่นคนแล้วมีอยู่บ่มีอยู่มีแต่คิดต่อมนชวงวันบ่บ่ได้เมื่อวรีบอนี้ช่วเอลประสะดุงต่อมันนปะดุงต่อมันเก็บมนมากกวนี้างไุกคน เปลี่ยนทิศใหม่ไหมชุก่วนวะตรงบันไดไปตึกสะดุกมาเนี่ยลายกับด้านเทียงนาสแสแหละทีเอกอ่าเลยมันดูขาวแสและจนเหลืองละข้อเกี่ยววัดทูไห้ละคนยังมาหยุดตกอยู่เป็นยู่กับไปทางในนะทุกคนขาวนาสแสแหละเพราะว่าเวลาคนยางกลายไปกลายมาแล้วมันอันนี้ก็โกเขาแล้วมีเขามันจะลนใชนไห อะไรกึ่งกับเป็นนายจังหน่อยก็จะาพานทุกคนเามีนเขานันก็เดินไปนะกึ่งกับเป็นนายจักหน่อยกัน นีเลยทุกคนคนบ,บตกไปตึกสะดุงบนี้มงมทุกคนตรงปลาเบดตึกสะดุงบบดเอามาเบงวิธีกางสะดุงกันเลยอ่มีเงินมีเงินกางสะดุงให้เอฟซีเบงดูคนซ่บได้คน เสียมสะดุงได้ม่เยอะเวิอนมาตึกสะดุงไปเอยเลยนี่เนาะนี่ฮะสีหยาดขาในโบกู่นี่เนะ่ะกลางนั้นเป็นสี่เหลี่ยมขาดบอกไมฮครับเออตอนถ้าตอนาไปปาดยมูกคันเด้เขาซื้อกับอ่าแบะมา นีโทรศัพท์กับเปียบันนำแล้วทุกคนคุณตาอ้าวมีเวไร์้างจังการสะดวกเลยนะสอดใส่ผู้โบกในน้อยนะทุกคนให้มันเป็นสี่เหลี่ยมก็ระครบาบอถือแล้วจับค้านี่ป้ะไปผมมีมือกล่องให้เอาซื้อเดี๋เป็นมือกล่องทุกคนเลย ถือป่าปยนยายนี่น้องสะพังได้ทุกคนเอ้ยมีเงยปอกตอนที่ว่าเห็ดคลิปใน้สองซดีมได้ไปพาป่าน้องสะพังมีเงยปอกได้ตัวใหญ่ตัวหนึ่งอ้าวนี่น้องเดททุกคนเป็นเสี่ยมแบบนี้นี่อโลงไปตึกได้บบบนี้นอ้าวมีเบิปอกออกแน่ได้ค่าของไปเลุย ขาดบ่พุ้งอยู่บ่ดังอันสะดุ้งฟ้าหน่อยติดนี่ยนะไปหน้าหมาเลยทุกคนดูนะมันสิบานกับห้องหน่อยแหละผ่าตื้อฟ้าเมื่อได้หย่านเมื่อบ่ได้เมันลมแห้งมาจักปลาปิ้นขืนทั้งผีปิ้นขืนทั้งเนื้อเหมืนเดิมมันเลิกด้ทางนั้นมันเป็นโซกเลิก จะขอเจ้านายขอแน่นน้ำกอไผ่ด้ะลงไปเลิกได,ได้ยานด้ะเนาะเลิกได้ทุกคนดีกึ๊บแม่นม่เนาะลองเลยพี่แม่จะไม่อยู่ค่ะเอาเนี่ยคุณมาเทิงพี่เจา้านำเงินลงไปก็ลูกโบ สุดท้ายทุกคนหน่อสามสี่บาทอะไรยังบ่ถือบาสุดท้ายเนี่ยคนว่ากับ่ถือเมือ่อเมื่อหาน้องพญายุญกลัวแบ้ <c oughs> เป็นหลักปลาเนี่น้องพญายุญกลัวนะอ้าวถือบ่ถือบ่แม่ <c oughs> บ่ได้จกักโตป้บาบัดนี้เป็นหลักปลาเี่น้องพญายุญกลัวเมื <c oughs> ม่อาบาัดนี้ทุกคนเลยผ่าเนยปวาน้ำเข่าห้องน้อยเนาะพปว่าคัาวในห้องน้อยบ่ค่อยดีกเลยพ่าเมือ่อยันเมื่อบ่ได้ ่เก็บสะดุงเสีไปลองตึกนี่น้องนะทุกคนฝากประทานญบรรดาไปตึกอันนี้น้องพอได้ปิงพอได้มาปิงกินเพนไปตงปากบดตึกสะดุงไม่หองกับบรดทุกคนนะปนนี้น้องใหญ่บุญกลัวานี้ตึกนน้องกัยาจักหน่อยทุกคนเพื่อสิได้น้องดู น้ำจังบานออกระมอดไปเมื่อไหร่ทุกคนเดินไ,ไปเมื่อเมื่อฮาน้องผู้ใหญ่บุญกลัวตึกในห้องบ่ได้แล้วเป็นน้องไดิไมตึกที่น้องสีดาอีบ่มีมัาลุน่นกันทุกคนไปน้ำกำลังมาทุกคนในตอนนี้เพราะว่าฝนตกดินเบิดเหมือเบิดคื่อนน้นบ่หยุด คนน้ำไปเอาห้อง,องน้อยมาเลยคั่วก e ับบุกไฟดีเป็นไดเนาะระวังน้ำแม่เอ้ยขึ้นไปไล่น่ะหักเด้ไปเถอะละคนดูอ่ะทุกคนคั่วบุกไฟดีก็จะเอามาอยู่ก่อนกับบุได้เนาะทุกนเสือแดงก็จะมาอยู่แต่สาวๆก็จะก็บอกว่าบุได้คือกันเข้ามาน้ำล้างแย่งบุได้เมื่อไปไป វើងពីពីរូវនៃទាំង់ខាន់ពីផ្លាព្ទៅបានពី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 ព